ว้าว ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเลน
มันอย่างกับคฤหาสน์ผีสิงเลยอะ
ว้าว มีกระเป๋าวิเศษด้วยเหรอนะ
อือหือ
อืม
ฮะ ว้า
ว้าว
ว
ไปกันดีกว่า
ไม่มีทาง
มานี่เร็วเข้าเลน
ไม่อะไม่ไม่
<laughs>
ฮะ เออ
พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
โอ้
ว้าว พวกเราอยู่ในลอนดอนกันเหรอเลน
ใช่ แถมฝนก็ตกด้วย
เออ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นไปถามคนนั้นกันดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณลุง ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่ามันเป็นช่วงเวลาน่าขนลุกไงล่ะ
อ่า
ฮะไปกันเลน กลับกันดีกว่า
อุ้ยตายแล้ว
อา ฮะ อืม พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อียิปต์กันแล้วล่ะ
ที่นี่มันร้อนมากเลยเนาะ
งั้นเราเข้าไปในพีระมิดนั้นกันดีกว่าเลน ว้าว
นั่นใช่คุณมัมมี่หรือเปล่านะ
ฉันว่าน่าจะใช่นะ
เหรออ่า
ฮะ เลน พวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าเร็ว
เออ
อุ๊ยตายแล้ว เยี่ยมเลย ที่นี่สวยมากเลยอะ
อืม
แถมหนาวมากด้วย
จริงด้วยนะมินนี่
โอ้ พวกเราอยู่ในแอนตาร์กติกากันนี่นา นี่นายดูแพนกวินนั่นสิ <laughs> อะไรเหรออ้า
ฮ่า
คุณ snowman มีชีวิตด้วยอ่ะ อาฮะ กระเป๋าวิเศษใบนี้พาพวกเรากลับบ้านกันแล้วล่ะ
อือหือ ฉันไม่เคยมีความสุขที่ได้เห็นบ้านแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้ว พวกเรากลับมาที่คฤหาสน์ผีสิงกันแล้วล่ะ
อ้า
เลนเดี๋ยวก่อนสิ เขาเป็นเพื่อนของพวกเรานะ <laughs>